ใครเราจะได้ไป
ยากเย็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ข้าก็เพิ่งเคยเห็น
ท่านอ๋อง
นั่นไงท่านอ๋องไปแล้ว
พระชายาไม่รู้เหรอท่านอ๋องกลัวน้ำตั้งแต่เด็กแค่เป็นที่ที่มีน้ำพระองค์ก็ไม่กล้าไป
ฮะ
ลอยสูงกว่าคนอื่นอีก
เก่งเก่ง
เอา
ท่านอ๋อง
เก่งมากๆเลย
ดีดีดี
สุดยอดจริง
ไม่เปียกเลยสักนิด
ๆไอ้คนมีฝีมือ เอามาให้หญิงซะด้วย มีคนถูกยิง
หลานปัวพานางกลับไปก่อน
พระเจ้าค่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โย
ไปเร็ว ผู้หญิงเป็นอะไรไหม
ข้าไม่เป็นไร ระวัง
ผู้หญิง
ไม่ต้องสนใจเจ้ารีบไปเถอะ
เย่
พระชายา
เฮ้ย
เราสหาย30 ปีแล้วนะค่ายเทียนเหอของเราจนถึงวันนี้30 ปีเต็มแล้ว30 ปีก่อนค่ายเทียนเหอเป็นเพียงพื้นที่รกร้าง ในวันนี้ เราเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่สุขสันต์ทุกคน มีเนื้อกินมีเหล้าดื่ม อยู่ที่ดินหนึ่งหมู่สามเฟินอย่างมีความสุข ข้าเหล่าโจขอขอบคุณสหายทุกท่านณที่นี้ขอบคุณสหาย
เมื่อก่อนครอบครัวเรามีที่ผืนหนึ่งเพราะจ่ายค่าเช่าที่ดินไม่ไหวเลยถูกเจ้าของที่ดินยึดคืนถ้าไม่ใช่เพราะค่ายนี้ของเราครอบครัวทั้งห้าของข้าคงอดตายแล้ววันนี้ก็ขอดื่มคารวะนายใหญ่สักจอกเถอะ
มา ชน
ชน
ข้ากับภรรยาของข้าอพยพมาจากทางเหนือ มาพำนักอยู่ที่เขาเฮ่อซาน ขอบคุณหัวหน้าค่ายที่รับเลี้ยงให้ที่ซุกหัวนอน นายใหญ่ขอรับข้าขอดื่มให้อีกจอก มา ชน
ดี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 
มา พวกเราทุกคนมาดื่มให้นายใหญ่หนึ่งจอก
เอามาชน
ได้ ชนชน
ชน
เติมเหล้าให้เต็ม มาดื่มชนดื่ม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 
ชน <laughs> พี่ใหญ่มา
ได้
เหตุใดเจ้าเพิ่งมาเหตุใดเพิ่งมาลาเตา
รินให้เต็มรินให้เต็ม เราสหายวันนี้กินดื่มเต็มที่กินเนื้อให้หนำใจดีไหม
อาเถาเจ้าไม่ต้องตามข้าแล้วข้าไม่เป็นไร ท่านอ๋อง ท่านกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
ท่านอ๋อง ท่านผอมลงใช่หรือไม่
เจ้าไม่ผอมก็พอแล้ว
ท่านอ๋องไม่อยู่เรือนตั้งครึ่งเดือนข้ากินข้าวไม่ลงจะไม่ผอมได้อย่างไร
ถ้าเช่นนั้นคืนนี้ข้าจะกินข้าวกับเจ้า
ดีเลยไปกัน
ไป
ท่านอ๋องเสวยนี่สิ อันนี้ก็อร่อย อ๋ออันนี้ก็อร่อย ท่านอ๋องเสวยสิ เร็วเข้า เหตุใดไม่เสวยล่ะ
พระชายาท่านไม่รู้หรือท่านอ๋องของเรารีบกลับมาทั้งวันทั้งคืนเพื่อจะมากินข้าวกับท่านจะกินอะไรอีกแค่มาท่านก็อิ่มแล้วใช่หรือไม่ท่านอ๋อง
กินข้าวเถอะ
อ๋อ จริงสิท่านอ๋อง คราวก่อนท่านบอกว่ารอท่านกลับมาแล้วค่อยออกไปเที่ยวกันยังนับอยู่ใช่หรือไม่สัมภาระที่ข้าเตรียมไว้ยังไม่ได้แกะเลย
ก็ต้องนับสิ
เช่นนั้นเราไปทะเลสาบคุณหลิงกันได้ยินว่ามีเทศกาลพันเบญจมาศคือคลื่นมาก
ได้สิตามใจเจ้า
รีบกินข้าวเถอะ
ได้ ดูนะ แบบนี้ มือสอดมา แล้วสอดไป นิ้วเกี่ยวมา แล้วเกี่ยวไปตาท่านอ๋องแล้ว
เล่นอย่างไร
ท่านอ๋องเอามือนี้ใส่เข้าไป
อ๋อ
มือนี้ก็เหมือนกัน พลิกลงด้านล่าง <laughs> แบบนี้
มือที่เกี่ยวมาดึงแบบนี้
柳街巷，桃花娘娘呀娘娘，
มือที่เกี่ยวมาดึงแบบนี้
一潭十里留香半身藏。赤山上啊长长一段岁月悠长盼无恙。明月光，黄啊黄，帕里江，思念滚烫为大洋。珠帘堂啊。
มา
ท่านอ๋อง ท่านอย่าลืมทายานะ
ได้ข้ารู้แล้ว
ร้านขายปลาสกุลถาง
ท่านพาข้าไปด้วยได้ไหม ข้าจะตอบแทนท่านแน่
รอให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นเมื่อไหร่ พวกเราย่อมได้พบกันแน่ พวกเราย่อมได้พบกันแน่
มหาศึกษาคัมภีร์ลัทธิเต๋า วังเจียซี
พระชายาขอเข้าเฝ้าไทเฮา มีกฎให้ยืนรอที่ไหนกัน
พระชายา ท่านไม่ต้องคุกเข่าแล้วพวกเรากลับจวนกันเถอะเพคะ ท่านทำของว่างมาเยี่ยมด้วยความปรารถนาดีแล้วนี่อะไร กลับวางอำนาจใส่ท่าน
ไม่เป็นไร ดีที่ยังไม่ละลาย หากละลายแล้วจะไม่อร่อย
ละลายสิถึงจะดี อย่างไรเขาก็ไม่เห็นดี เมื่อถึงปากของนางก็คงไม่ถูกพระทัยหรอก
จูนตระกูลเซิน
โอ้ย เจ้าจะให้ข้าตายหรือไง
ข้าน้อยสมควรตายข้าน้อยสมควรตาย
ใส่หัวไป
เจ้าค่ะ
หูหยิน
คนที่ข้าให้เจ้าตามหา ได้เบาะแสบ้างไหม
หูหยินได้เบาะแสแล้วเจ้าค่ะ คนที่เราส่งออกไปได้ความมาว่านางเด็กเสิ่นเคออี่นั่นเมื่อก่อนขายตุ๊กตาน้ำตาลที่ถนนจินเซิ่งข้างแผงของนางมีคนขายตุ๊กตาน้ำตาลชราอยู่คนหนึ่งด้วย แล้วคนคนนั้นรู้จักเสิ่นเคออี่อย่างดีเลยเจ้าค่ะ
เจ้าเอาเงินจำนวนหนึ่งไปให้เขา เชิญคนขายตุ๊กตาน้ำตาลผู้นี้ ไปเดินในวังสักรอบ
ข้าน้อยรับทราบ
จริงสิ สกุลเจียงของเรา ปีนี้มีลูกสาวบ้านไหน เป็นผู้สมัครหญิงงามล่ะ
คุณหนูเจียงบุตรสาวคนโตของลูกพี่ลูกน้องหูหยินเป็นหญิงงามที่เพิ่งเข้าวังในปีนี้
เจ้าไปเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ที่ยอดเยี่ยมแทนข้าที ให้หลานสาวของข้าคนนี้ ช่วยเติมเชื้อไฟแทนข้า
เจ้าค่ะ
ไปเถอะ โอ้ยโอ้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  เสิ่นเขออี่นะเสิ่นเขออี่ความทุกข์ที่ข้าได้รับมีประโยชน์
นี่เจ้ากำลังพูดอะไรนะ หากคนตระกูลเซินเกี่ยวโยงเพราะเรื่องนี้ เจ้าจะได้ใช้ชีวิตอยู่อีกเหรอ
นายท่าน ข้าไร้ค่าไปแล้วครึ่งหนึ่ง ใช้ชีวิตอะไรกัน มีความแตกต่างอีกเหรอ
นี่หูหยินระหว่างเราสองคนคือหนึ่งโรดทุกคนรุ่งหนึ่งล้มทุกคนก็ล้ม
นายท่าน ผู้หญิงหนึ่งคนอย่างข้าจะมีวิธีอะไรได้ ข้าไม่เหมือนนายท่านสักหน่อยที่มีฝีมือชำนาญจัดการทุกเรื่องทุกอย่างได้เหมาะสม เรื่องการแต่งงานแทนนี้ นายท่านจะต้องมีวิธีแก้ไขเป็นแน่
วิธีน่ะใช่ว่าจะไม่มี ฝ่าบาทบอกว่าจะตรวจสอบอย่างเข้มงวด ส่วนมากก็เพื่อชี้แจงต่อราชวงศ์ก็เท่านั้น ขอแค่ ลงโทษผู้ต้นคิดให้หนัก ตระกูลเซินก็จะไม่เกี่ยวพันมากเกินไป
เช่นนั้นก็ต้องโยนทุกอย่าง ไปที่เซินเขออี
ตอนนี้เรื่องลุกลามไปไกลแล้ว พวกเรายังต้องการหลักฐานที่สมจริงสักหน่อย
หลักฐานอะไร
ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านมาได้อย่างไร ท่านพ่อดูสิ วันนี้หอหลิวเซียนส่งกระโปรงใหม่มาให้ด้วยสวยไหม
สวยสิ สวยมากเลย
ท่านพ่อไฉนวันนี้ท่านกลับมาเร็วนัก เรื่องราชสำนักเสร็จแล้วเหรอ
หลิงเอ๋อ เจ้าว่า พ่อดีกับเจ้าไหม
ท่านพ่อดีกับข้าแน่นอน ดวงจันทร์ที่ข้าต้องการท่านก็ยินดีคว้ามาให้ข้า
หลิงเอ๋อ พ่อมีอยู่เรื่องหนึ่ง อยากให้เจ้าช่วย เจ้ายินดีไหม
ข้าย่อมยินดีสิท่านพ่อ ถ้าข้าทำได้
คงจะไม่รู้ ลูกสาวคนนี้จิตใจเหี้ยมโหดนัก นางอาบยาพิษบนกริชจนทำให้ ปากแผลของหลิงเอ๋อไม่อาจสมานกลับคืนได้เลย หากไทเฮายังเคลือบแคลงใจ สามารถให้หมอหลวงตรวจสอบได้ แต่ว่าความผิดมากมายนี้ล้วนเป็นความผิดของกระหม่อม ควรเก็บนางไว้ข้างกายเพื่ออบรมสั่งสอนตั้งแต่ทีแรก นางเองก็จะได้ไม่ต้องมาเดินทางผิดเช่นนี้ ฝ่าบาท องค์ไทเฮา มีบทลงโทษอันใด ก็ขอให้มาลงที่กระหม่อมเถอะ
นึกไม่ถึง จะมีเรื่องหลบซ่อนเช่นนี้ ท่านแม่ ท่านน่ะ ใจดีมากเกินไปแล้ว หญิงคนนี้ไม่ซื่อสัตย์ไม่กตัญญูไร้เมตตา หลังตรวจสอบชัดเจนข้าจะลงโทษหนัก คืนความเป็นธรรมให้จวนอ๋อง และตระกูลเซิน
กระหม่อม ชื่อว่าฟาบาเที่ยงธรรมและเด็ดขาด ต้องไม่ปล่อยปละละเลย เรื่องเจ้าทำร้ายพี่สาว บีบให้มหาเสนาบดีเซินส่งเจ้าเข้าจวนอ๋องทุกคนรู้แล้ว เจ้ารีบรับผิดซะ จะได้ทุกข์ทรมานน้อยลงหน่อย
เรื่องที่ข้าไม่ได้ทำ ทำไมต้องรับผิด
เลิกปากแข็งได้แล้ว ลงนามในความผิดนี้ซะเถอะ จะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานอีก
ใต้เท้า ข้าเติบโตมาในชนบท ไม่เคยเรียนหนังสือ เขียนชื่อตัวเองไม่เป็น ทำท่านผิดหวังแล้ว
เมื่อบอกดีๆพระชายาไม่ชอบ เช่นนั้นยกโทษให้ข้าน้อยด้วย ตอนนี้พระชายาเขียนชื่อตัวเองได้หรือยัง
ผู้บัญชาการ ไม่สืบความจริงเรื่องการแต่งงานแทน แต่กลับบีบบังคับให้ข้ารับผิด แต่ความเจ็บแค่นี้ ข้ายังทนไหว